สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะสอนวิธีการทำ Collection หรือว่าทำหมวดหมู่ในหน้าร้านค้าออนไลน์นะครับเดี๋ยวผมต้องอธิบายนิดนึงว่า Collection ในหน้าร้านค้าออนไลน์เนี่ยคือการที่เราสร้าง Collection หรือหมวดหมู่ไว้ในหน้าร้านออนไลน์ เพื่อที่ว่าเวลาลูกค้าเข้ามาที่หน้าร้านเนี่ยครับจะได้เห็นเป็นหมวดหมู่ได้ชัดเจนมากขึ้นยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นหมวดสินค้าที่ขายดี สินค้ามาใหม่ หรือหมวดสินค้ายอดฮิตหรือว่าเป็นหมวดสินค้าต่างๆ ที่เราต้องการ อันนี้ก็แล้วแต่การจัดเรียงสินค้านะครับหรือบางทีเราอาจจะมี Collection ที่เราอยากขายเป็นพิเศษก็อาจจะทำเป็น Collection ไว้ในหน้าแรกได้นะครับ วิธีการทำ Collection ง่ายมากครับ ให้เรากดไปที่ Collection ที่อยู่ตรงเมนูสินค้านะครับ จากนั้นให้เราสร้าง Collection ก็คือเพิ่ม Collection แล้วก็ เขียนตามสรุปเลยครับ เราสามารถตั้งชื่อ Collection ได้ เช่น สินค้ายอดฮิต นะครับ แล้วก็สามารถใส่รูปภาพตามต้องการนะครับ แล้วก็จากนั้นเราสามารถ เนื้อหาต่างๆได้เช่นผมอาจจะอธิบายว่าสินค้ายอดฮิต ที่ขายดีตลอดกาล ของร้านของเราร้านชื่อโอตาคุคราฟนะครับ สามารถ ดูสินค้าและ ซื้อได้ทันทีนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัว SEO ครับ สามารถแก้ไขตัว Title Description ได้ จริงๆ แล้วระบบจะดึงข้อมูลจากตรงนี้มาอยู่แล้ว แต่ว่าเราสามารถจะแก้ไขแยกกันได้ต่างหากก็แล้วแต่ลูกค้าตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกเป็นเผยแพร่นะครับ หรืออาจจะปิดไปก่อนคือซ่อนไว้ หรืออาจจะกำหนดการว่าให้เปิดเผยวันไหนก็แล้วแต่ อันนี้ผมขอเลือกเผยแพร่ก็คือลงตอนนี้เลยแล้วกดบันทึก อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ สินค้ายอดฮิตก็จะมาแหละ เป็นสาธารณะ นะครับผม จากนั้นนะครับให้เราเลือกมาที่สินค้าทั้งหมด อันนี้กรณีที่ว่าพอเราลง Collection แล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องเลือกด้วยว่าเราจะนำสินค้าชิ้นไหนเข้าไปอยู่ใน Collection นั้นๆนะครับ สมมติผมเลือกตัวนี้ 2 ตัวนี้ ให้เรากด Collection ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเห็นไหมยอดฮิตคุณติ๊กเพิ่มไปก็เรียบร้อยครับ ก็จะอ่านเป็นเสร็จสิ้นการเพิ่ม Collection สินค้าไว้ใน ระบบ แล้วก็เพิ่มสินค้าเข้ามาใน Collection ที่เราสร้างไว้นะครับ